หลายงวดแล้วด้าท่านบอกตรงๆมานะท่านก็จิกลัวเบิ่งแล้วว่าท่านก็จิใบให้เบิ่งว่า
สองห้าครับยาย
ยายก็ว่าเลขสองห้านี่ก็สวยเลย
สวยยายสวย
เอ๊ะ
เออสองห้าห้าสองก็สวยอยู่
เอ๊ะ
เนาะ
จ้า
เอาเลยเนาะ เอาเลยไหม
เอาละ เอาละเอาละ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้แอดเดินทางนะครับมาตามยายสาย นะครับพระธุดงค์ยายสาย ครับวันนี้ว่าจะมีตัวไหนกันนะครับผม ว่าจะได้แนวทางพระธุดงค์หรือว่าจะเป็นความฝันของคุณยายสายนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับเข้า เก้าสาม นะครับ เดี๋ยวตามกันเลยนะครับผมสำหรับแนวทางพระธุดงค์ยายสายจะเป็นตัวไหนกันนะครับผมเข้ามาแล้วครับอย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับผม ไปกันเลย คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณ
ับสวัสดี
ดีจ้าสวัสดี
ยาย
คุณยายพูดแรงๆหน่อยนะคุณยาย
คุณยายพูดดังๆหน่อย
พูดธรรมชาติธรรมชาติพูดแรงๆเลย
ก็เคยพูดอย่างนี้ละ
พูดอย่างนี้ดา
จ้า
พูดอย่างนี้ละ
อ่า
<laughs>
เป็นไงครับงวดที่ผ่านมา ถูกอยู่ดีเนาะ
จ้า
หกสามเก้าสาม
จ้า
ของพระธุดงค์
จ้า
นะครับถูกมากี่งวดแล้วเนาะคุณยายจำได้ไหม
ถูกมาห้างวดเมื่อกี้
ห้างวดแล้ว
จ้า
ยังไม่พลาดสักงวด
ห้างวดแล้ว
อื
<laughs>
ม
งวดตะกี้งวดที่ห้า
ถูก
งวดที่ห้าป่ะ
งวดที่ห้า
ครับหกสามเก้าสาม
หกสามเก้าสามเนาะงวดที่ผ่านมา
จ้า
ครับ งวดนี้เป็นยังไงเนาะจะได้อีกไหมครับสำหรับแนวทางของพระธุดงค์
โอ้ งวดนี้
เป็นยังไงครับ
ท่านท่านบอกว่าอย่างไงเมื่อเช้านี้
ท่านบอกว่า เทศนาเอาเอาเทศวันยี่วันที่ยี่ห้า
อืม
แต่ท่านเทศเมื่อเช้า ว่าท่านว่าบอกว่าวันที่ยี่ห้า
ท่านบอกว่า อืมท่านบอกว่าเป็นปริศนา
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
อืม
ไอ้งวดก่อนนั้นท่านก็บอกว่า เทศมาสี่สิบห้าปี
อืม แต่ว่ามันไปออกลาว
อืม
เออมัน
เนี่ย
มันไปออกรายวันครับ
ไปออก
ครับ
เมื่อเช้านี้ท่านท่านบอกว่า
อ่า
เทศมาวันนี้วันที่ยี่สิบห้าแต่วันนี้เป็นวันที่สามนะทำไมท่านถึงบอกว่าเทศมาวันที่ยี่สิบห้า
น่าจะใบเนาะน่าจะเป็นปริศนาเนาะ
ครับท่านบอกว่าเป็นปริศนานะครับ
พ่อเคย
ฮะ
ท่านเคยจะพูดอย่างนั้นแหละมา ไอ้งวดเจ็ดเก้านั่นท่านก็พูดว่า ฟ้าบาทเบอร์เจ็ด
อืม
บาทเบอร์เก้า อาจารย์ก็เจ็ดก็เจ็ดเจ็ดเก้ามันก็เลยออกเจ็ดเก้า
ครับ
อ่า ไปดูนั่นนั่นเลย
งวดนี้ พระธุดงค์ให้ปริศนามาก่อน แล้วเทศ
จ้า จ้า
เทศวันที่ยี่สิบห้า
จ้า แต่วันนี้วันที่สามก็ท่านว่าเทศวันที่ยี่ห้าวันนี้ท่านว่างี้
อืม
พระอาจารย์บอกวันนี้บอกวันที่สามเนาะ
ครับ
จ้ะ
บอกวันที่สาม
บอกวันที่สาม
อ่า
วันที่สาม
ครับ
บอกวันที่
แต่ว่าจะเทศวันที่ยี่สิบห้า
จ้า
ตัวก็เลย มันมันไม่ชัดเนาะยายก็เลยว่ายังไม่เอาดอกเนาะ
ยัง <laughs> ยังไม่เอาดอก
เดี๋ยวรอให้ท่านบอกชัดๆอืม
สองห้ายังไม่เอาใช่ไหม
ท่าน จ้า
ทำไมผมชอบแท้
เออ
เออ
ฮะ
พระพระมาเทศวันที่สามมาเทศวันนี้นี่ยาย
ชอบก็เอาว่า เทศเมื่อเช้านี่น่ะ
เทศวันเทศเมื่อเช้านี่แต่ว่าแต่ว่า
ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ท่านบอกว่า วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
จ้าเทศวันที่ยี่สิบห้า
เอา
อืม
ไม่ใช่แกให้หรอกบอ
ยักษ์เปลวให้แล้วว่า
แต่ อันที่ท่านบอกหกสามเก้าสามนี่ท่านมาบอกเป็นตัวด้วยเนาะ
อันนี้ท่านบอกเป็นตัว
ตัวเดี๋ยวจะตียากอีกแหละ
เอออัน เจ็ดเก้านั่นก็ท่านก็บอกปัญหา
งวดนี้ก็บอกปัญหา
แปดเก้าเจ็ดเก้าอ่ะท่านก็บอกบาทไปบิณฑบาตฟ้าบาทเบอร์เจ็ด บาทเบอร์เก้าอาจารย์ก็เจ็ดท่านก็บอกว่าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อท่านก็ว่าอย่างนี้
ครับ
เออ
ที่นี่เมื่อคืนนี้ยายยายฝันดีนะ
ที่นี่มาคืนก็เลยยายฝันว่าไปเกี่ยวข้าว
อืม
เขาจ้างไปเกี่ยวข้าว เออเกี่ยวข้าวตะพุนตะพุนน่ะก็คนตาย แกตายแล้ว เออก็เลยไปเกี่ยวให้แกเขาน่ะก็งามทุกเรื่องเรื่องงามด้วย มากด้วยเขาน่ะ ก็เมียแกด่าแต่ว่าเมียแกยังไม่ตายแต่แบบทำไมไปเห็นผู้หญิงด่าคนหนึ่งก็เลยยายก็ตี ศูนย์สี่เก้า
อืมยายตีเลขความฝันเนี่ย
ตีในความฝันว่าศูนย์สี่เก้า เท่านี้แหละฝันเท่านี้
จ้ะ ตัวอันสองห้านี่เอาไปให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนก็ได้เนาะ
เอาเอาไป
เออ เออก็ฝันเท่านี้แหละ
อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านบอกจริงหรือเปล่าบอกยังไงนะ
ยักแล้วท่านจะบอกกันยังไงก็ไม่รู้แต่ท่านพูดอย่างนี้
ยังไม่ไม่แน่ใจนะ ครับ
แต่ค่อยดูต่อไปอีกนะเอ๊ะ อยู่หลายวันจะดูท่านจะว่าไงอีก
อืม
ก็ยังเหลืออีกหลายวันนะคุณยายเนาะ
จ้า
เพิ่งนี้วันที่สามเอง
เออ
เนาะ เดี๋ยวรอติดตามกัน สำหรับแนวทางของพระธุดงค์ อันนี้ก็ให้ปริศนามาก่อนเนาะ
จ้า
ว่าเทศวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็เป็นความฝันของคุณยาย
เออ
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
เออฝันว่าจะไปเกี่ยวข้าว
อืม
ยายยายฝันอย่างงี้เนี่ยมันเคยถูกนี่ตอน
มันเคยถูกเคยฝันที่หนึ่งแล้วนานแล้วก็มันก็ออกเองแต่ฉันก็เลยจำไม่ได้
อืม
ยายตี
ฝันว่าไปเกี่ยวข้าวน่ะ
ยายตีตัวเลขเป็นเก้าศูนย์สี่ เก้า ศูนย์ศูนย์เก้าสี่
เกี่ยว เคียว
เกี่ยวข้าว
ศูนย์นี่หมายถึง
คนตายฝันเห็นคน
คนตาย
ตาย
ตาย
เจ้าของนาเนาะ
ย่าเจ้าของนาน่ะมันตาย
คนที่จ้างยายไปเกี่ยวข้าว ตายแล้วยายก็เลยตีเป็นศูนย์
เออ
เก้ากับสี่บ่ยาย
เออฉันตีว่า
มายังไง
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
จ้ะ
ครับ
ศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าสี่นี่แหละ
ศูนย์สี่เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
อันเกี่ยวนี่เก้า
เก้า โอ้
อืม
เออ
ศูนย์นี่เสีย
เกี่ยวนี่เก้า
เออ
สี่นี่อันเมียเมียของคนที่เสีย
เออเมีย
อ๋อผู้หญิง
ครับผู้หญิงตี
ผู้หญิงก็เลย
ผู้
เป็นสี่
ยิงตีไปน้ำ
หญิงตี
ตีตีเป็นเลข
สี่เนาะ
สี่
สี่ อ๋อ
เลยยายก็ตีไปอย่างนั้น
อ่ะอันนี้เป็นความฝันยายเนาะ
จ้า
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่เก้า
ก็ เล่าแต่ความฝันอย่างนี้ไม่ที่จะรู้ยังไงก็ตีเอาไป
อืม
ก็เล่าตามความฝัน
แต่ของพระนี่แกยังไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมยาย
ยังไม่ได้พูดไอ้
พูดพูดแค่ว่าเทศวันนี้เทศวันที่สามแต่ว่าท่านบอกว่าเทศวันที่ยี่สิบห้า
จ้า จ้า
ก็เอาไว้ก่อนแหละ
เออ
ยี่สิบห้าตัวหนึ่งก่อน
เออเออ
เนาะเผื่อตอนอ่าใกล้ๆวันหวยออก หรือว่า ถ้าแกบอกอีก เนาะค่อยค่อยตามอีกทีเนาะยาย
จ้า
ตอนนี้ก็เอาสองห้าไปก่อน กับความฝันยาย ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้า
เออ
จะเขียนว่าปริศนาก็ได้ท่านให้ปริศนาสองห้า
บางทีท่านกับปริศนาให้ก็ได้เอ๊ะ ตั้งงวดก่อนยังท่านถูกท่านเด้
ครับ
งวดก่อนนู่น ก็ปริศนาอย่างนี้แหละ ยายก็ไม่ได้รู้ไอ้ดอกแต่ว่าก็ท่านพูดแล้วก็จดเอาไว้ก็เลย บอกหลานก็เลยหลงพอดี
อืม
ที่เบิ่งก็ลืมจดเอาไว้ที่เบิ่งก็นึกได้ก็ บอก
บางทีท่านก็บอกบางทีท่านก็บอกแล้วแต่ท่านเนาะเองนี่เองก็ไม่รู้ว่าท่านจะบอกแบบไหนท่านก็บอก
ไอ้มันหลายงวดแล้วด้าท่านบอกตรงๆมานะท่านก็จะกลัวเบิ่งแล้วว่าท่านก็จะใบให้เบิ่งว่า
เนี่ย
เองก็นึกไปอย่างนั้น
ใช่เนาะยายเนาะ
เอ้ย
เออถูกอย่างคุณยายว่าแล้ว บอกตรงๆก็ไม่ได้เนาะ
ก็
น่าจะให้ปริศนามาเนาะ
จ้า
สองห้า
เอ้ย เอ้ย
สองเนาะ
จ้า
เอาเลยเนาะ เอาเลยไหม
เอาละ
เอาเอา
<laughs>
ได้เอาหลายตัวนะ
เอาไปพิจารณาดูก่อน
เอาเลยเนาะคุณยายเนาะ
เนาะ
จ้า
สองห้าห้าสองเนาะ
จ้า
แล้วก็ศูนย์เก้าสี่เนาะคุณยายเนาะ
เดี๋ยว
จ้า
เอา
เอา
ใครชอบก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้ก่อนเนาะ
เขียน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 ให้หน่อย
เออ
ศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวบอก
กับสองห้านะครับ
เออ
อันนี้ สองยายตีเป็นศูนย์เก้าสี่แล้วก็ ศูนย์หกสี่หกนี่น่าจะเป็นเก้ากับหัวเนาะ
ครับ
เป็นศูนย์หกสี่ส่วนที่พระพระธุดงค์เนาะที่ว่า เทศวันที่สามแต่ว่าพระบอกว่าเทศวันที่ยี่สิบห้า เออก็เลยเป็นปริศนานิดนึงก็เลยเขียนไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องมาตามอีกแหละของพระธุดงค์เพราะว่ายังไม่ชัดเจนเนาะยายเนาะ
อืม
หรือหรือว่ายายจะเอาตัวนี้เลย ยายก็ยังไม่รู้เนาะอ่ะก็ต้องรอ
ยังไม่รู้หรอก
ดูนะครับ
อืมปกติท่านบอกเป็นตั๋วนะ
ก็ลอง ลองเอาไปเสี่ยงก่อนเนาะ
เออท่านบอกเป็นตั๋ว
อืม
จักท่านจะพูด เพราะว่ามามาเทศมาถึงวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าเนาะนี่ก็ไม่แน่ใจ
ต้องว่าเนี่ยมันก็ไม่แน่ ต้องฟังดูอีกดู
รอฟังอีกนิดนึงนะคุณยายเนาะ
จ้า
รออีกสักแป๊บหนึ่ง
รออีกสักสองสามวัน
ครับ
สี่วันแค่นี้
ครับผม
ก็รู้แต่ ท่านพูด วันไหนก็จะบอกหลานวันนั้นแหละ
ครับผม
อันเรา
ครับ
พูดได้นี่ก็เรียกว่า
บอกปุ๊บเรียกปั๊บใช่ไหมคุณยาย
จ้า
ครับ
งั้นก็ก็จะลืมนะ
ครับ จดจดได้ก็ลืม
เลยได้ ก็แก่เลยเนาะอายุมากเลย
อายุคุณคุณยายเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
หกเดือน
เก้าสิบกับหกเดือน
เออ
โอ้แข็งแรง ยังไปหาลูกญาติได้เลย อ่ะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะนะครับไม่รบกวนคุณยายมากแล้วนะครับ ขอบคุณคุณยายมากๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า